สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวน วันนี้จะพาเพื่อนๆเข้ามาแปลงหนึ่งไร่กับหนึ่งงานของเราค่ะ ปีนี้ เรามา ทำจริงๆจังๆแล้วนะคะ นี่ เรามาพามาดูใบทุเรียนนะคะ ว่า ใบเขาลักษณะเช่นนี้ เหมาะกับการทำสารแล้วนะคะ ถ้าสำหรับใครจะทำสารก็อีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง ก็น่าจะลงสารได้แล้วค่ะเนี่ยเดี๋ยวแม่น้องไอติมพาเดินดูนะคะ ใบเพิ่งจะได้มาสองครั้งค่ะ ที่ผ่านมานี่ค่ะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะก็จะมี เราทำไม่ทันหรือว่าช่วงที่เก็บมังคุดเนาะ พ่นไม่ทันก็เพี้ยจักจั่นฝอยเข้า เนี่ยเพิ่งจะมาเริ่มต้นได้ใบสองรอบ แต่ก็ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะคะ ทุกคน เห็นพ่อใหญ่หนวดว่าปีนี้จะทำสารค่ะ จะลงสารนะคะทุเรียนแล้วก็ อายุเขาก็ได้ประมาณ จะสี่ปีแล้วค่ะ อีกไม่กี่เดือนก็สี่ปี เพราะว่าปีที่ผ่านมานี่เราก็ได้ผลผลิตอยู่สองลูก สองลูกค่ะ เนี่ย เนาะ ก็รอลุ้นรอตามด้วยกันนะคะ ว่าปีนี้จะเป็นยังไง เราก็แต่งกิ่งเนาะแต่งกิ่งแข่งแขนงนะคะ เรียบร้อย นี่ก็เหลือกิ่งเหลือแต่แขนงนะ ที่ตัดกิ่งแขนงใหญ่เนี่ยเราตัดแล้ว อันนี้ก็เป็นแขนงเล็กรอให้ใบเขาแก่ก่อนเราค่อยมาจัดการนะคะ พอข้างล่างเราก็จะไม่เคลียร์นะคะเขาจะปล่อยให้หญ้าเขายาวเลย เนี่ย เวลาฉีดสารแล้ว เวลา เวลาที่ฉีดสารก็เขาป้องกัน ป้องกันแบบไม่ให้ยาเขาตกลงถึงพื้นดินนะคะ เนาะเขาก็จะเก็บหญ้าไว้นะคะ เก็บหญ้าไว้ให้ แบบไม่ให้ยาเขาพื้นตกลงใต้พื้นมันก็แล้วแต่เทคนิคนะคะแล้วแต่เทคนิคสวนใครสวนมันนะบางคนเขาก็ทำให้เกลี้ยงค่ะ มันก็แล้วแต่เทคนิคของท่านแต่ละคนนะคะ อย่างนี้ไม่ใช่ว่าจะเป็นกันทุกคนนะว่าบางบางสวนทำไมเขาเวลาเขาทำสารเนี่ย เขา ทำเกลี้ยงเลยทำข้างล่างเกลี้ยง แบบไม่ให้เหลือหญ้าสักอันนั้นเลย ก็แล้วแต่เทคนิคของท่านนะคะ ถนัดของใครของมันนะคะ การทำสารนี่ก็แล้วแต่ว่า ใครจะทำเยอะทำน้อยทำกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ คำว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือว่ามันมียี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีน้อยกว่านั้นอีกค่ะ ถ้ามีแบบบังคับเยอะถ้าเขาไม่ออกนะ ถ้าเราฉีดเยอะ ถ้าเขาไม่ออกมาจะทำให้ทุเรียนเราโทรมนะคะทุกคนที่สวนนี้เคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งเนาะสวน คุณตาคุณยาย เราก็ใส่แบบเต็มที่เลยค่ะ คราวนี้ทุเรียนเขาสงักนะคะ สงักคือ ไม่ได้ใบแล้วก็ไม่ได้ดอกด้วย มันก็มีเป็นการผิดพลาดของเราด้วยนะคะ ผิดพลาดการ เราทำแล้วมันจะตรงกับ ฤดูหนาวไหมฝนจะตกลงมาใส่ไหมนะคะการทำสารก็ศึกษาแล้วศึกษาอีกแต่พอเราทำเข้าจริงๆเขาผิดพลาดได้นะคะทุกคนไม่ใช่ว่าจะสำเร็จกันนะคะ ทำสารนี้ไม่ใช่จะสำเร็จกันทุกคนนะคะ เนาะ ทำสารนี้เราต้องบวกด้วย บวก บวก เราทำสำเร็จไหมบวกว่าดวงเรา ได้ไหม ดวงเราเข้ากับบรรยากาศไหมถ้าดวงให้ อากาศไม่ให้ก็ไม่ได้ค่ะนะคะ เพราะอากาศมันฝนตกลงมาใส่ก็เป็นจังหวะที่เราผิดพลาดแล้วค่ะ เนาะตามที่แม่น้องไอติมได้ศึกษามาได้ทำมานะคะศึกษาด้วยตัวเองนะคะทุกคนเราไม่ได้ศึกษาการเรียนนะคะ <laughs> ศึกษาที่เราทำด้วยกับมือเรามา เนี่ย ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนเนาะวันนี้แม่น้องไอติมก็พามาดูแปลงหนึ่งไร่กับหนึ่งงานของเราปีนี้ เรากะว่าเราจะทำสารแต่รอดูก่อนว่าเราจะทำจริงๆไหมรอดูไปสักอาทิตย์หนึ่งเพราะว่าทุเรียนเรามันไม่ได้ออกพร้อมกันนะคะ ก็จะทำเป็นต้นๆใบนะคะเราก็จะแยกทำไอ้ต้นไหนที่ใบยังไม่พร้อมเราก็แยกไว้ไว้ทำครั้งต่อไปอันใบไหนที่แบบพร้อมเลยเราก็จะทำ เพราะว่าทุเรียนเรามันน้อยด้วยเรามีเวลาด้วยช่วงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ น้องไอติมก็ไม่ได้ให้เห็นหน้าเห็นตามานานแล้วเดี๋ยวจะหาว่าใช่เจ้าของช่องใช่เจ้าของช่องหรือเปล่านะคะก็เลยเอาเห็นหน้ามั่ง เนาะแต่ เพื่อนๆจะติดตามหรือไม่ติดตามก็ไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าของช่องนะคะ เกี่ยวเกี่ยวกับความรู้เราให้ความรู้ไหม เนี่ยขนาดเราพ่นนะคะทุกคนเราป้องกันอยู่ตลอดนะ พ่นยานะคะพ่นแล้วพ่นอีก ก็ ใบยังโดนกัดโดนกินเลยค่ะเพราะว่า แมลงนี้เขาไม่ได้มีชนิดเดียวนะคะเขามีหลายชนิดค่ะ ถ้าเราเอา ถ้าสมมติเราเป็นหนอนเราเอาเพี้ยไฟมาฉีดเนี่ยก็ไม่ได้ผลนะคะ โรคของทุเรียนนี้เราต้องเอา ยาเขาแบบให้ถูกกับโรคให้ถูกกับแมงของเขานะคะ คือเพี้ยไฟเป็นเพี้ยไฟเราเอายาหนอนมาฉีดก็ไม่ได้นะคะ เราต้องเอาเพี้ยไฟมาฉีด เนี่ยเห็นไหมเนี่ยยังนั่นอยู่เลยยังนั่นอยู่เลยเดี๋ยวให้ดูให้ดูค่ะเนี่ย